แนวคิดของวัตถุที่มีมวลมากเสียจนไปส่งผลทำให้แม้แต่แสงก็ไม่อาจหนีออกมาได้นั้นได้ถูกนำเสนอขึ้นเป็นครั้งแรกโดยนักบุกเบิกบาทหลวงชาวอังกฤษที่ชื่อจอห์นมิเชลในปีค.ศ. 1784 การคำนวณอย่างง่ายของมิเชลกล่าวว่าเมื่อวัตถุที่มีความหนาแน่นเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และเมื่อมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าดวงอาทิตย์ที่500เท่าแล้วก็นั่นก็จะไปส่งผลทำให้ความเร็วหลุดพ้นบนพื้นผิวของดาวก็จะมีมากเสียจนแม้แต่แสงก็หนีออกมาไม่ได้ ซึ่งมิเชลตั้งข้อสังเกตได้ถูกต้องบางส่วนที่บอกว่าอาจมีวัตถุมวลมหาศาลอยู่ในอวกาศจริงแต่สำหรับการตรวจหาหลุมดำที่ไม่มีการเปล่งแสงในตัวเองออกมาในสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะตรวจหาด้วยกล้องโทรทัศน์กระจกจึงทำให้สันนิษฐานของดาวทรงกลมสีดำจึงยังคงเป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นการจุดประเด็นดาวยักษ์สีดำของมิเชลนี่เองก็ได้ไปทำให้นักวิชาการในสมัยนั้นตื่นเต้นมากกับการมีอยู่ของดาวขนาดยักษ์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะมันฟังดูลึกลับและชวนน่าสงสัยเหลือเกิน แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อการค้นพบคุณสมบัติใหม่ของแสงโดยเจมส์เคิร์กแม็กซ์เวลล์ในปีค.ศ. 1865 ที่พบว่ามันมีพฤติกรรมเหมือนกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเช่นเดียวกับคลื่นวิทยุก็ไปส่งผลทำให้ความสนใจในเรื่องการมีอยู่ของดาวขนาดยักษ์จึงเริ่มลดลงเพราะถ้าแสงมีคุณสมบัติที่เป็นคลื่นมากกว่าที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็มันก็จะไม่มีความชัดเจนเลยว่าด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงใดๆจะมีผลต่อการหลบหนีของคลื่นแสงได้ซึ่งการมาของสัมพัทธภาพสมัยใหม่นี่เองก็ได้ไปหักล้างในข้อสังเกตของจอห์นมิเชลไปในเรื่องของแสงที่ถูกยิงขึ้นมาจากดาวฤกษ์มวลมหาศาลว่ามันจะถูกทำให้ช้าลงโดยแรงโน้มถ่วงของดาวจนถึงขั้นแสงได้หยุดการเคลื่อนที่และย้อนตกกลับมายังพื้นผิวของดาว ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ในปีค.ศ. 1915 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้พัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปขึ้นมาเพื่อมาอธิบายว่าความโน้มถ่วงจะมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนที่ของแสงได้อย่างไร และไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากที่ไอน์สไตน์ได้เผยแพร่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป คาร์ล ชวาร์ซชิลด์ก็ค้นพบวิธีแก้โจทย์ปัญหาในสมการสนามของไอน์สไตน์ได้สำเร็จเพื่อมาอธิบายถึงสนามความโน้มถ่วงของจุดศูนย์กลางมวลทรงกลมที่พบว่าความโน้มถ่วงในสมการนี้มันมีพฤติกรรมที่ประหลาดมากในชื่อที่รู้จักกันว่ารัศมีชวาร์ซชิลด์ซึ่งเป็นที่อยู่ของภาวะเอกฐานอันมีค่าไม่สิ้นสุดตามสมการของไอน์สไตน์ซึ่งขณะนั้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าลักษณะธรรมชาติของพื้นผิวภายในของหลุมดำนั้นจะมีลักษณะเช่นไรกันแน่ ต่อมาในปีค.ศ. 1924 อาร์เธอร์ เอดดิงตัน ก็ได้ออกมาแสดงเห็นว่าภาวะเอกฐานสามารถเลือนหายไปได้ภายหลังมีการเปลี่ยนพิกัดจุดตามสมการของเขาที่ชื่อว่า Eddington Finkelstein Coordinate ซึ่งอธิบายถึงระบบพิกัดคู่สำหรับเลขาคณิตชวาร์ซชิลด์ในหลุมดำทรงกลมสมมาตร อีกทั้งตามสมการของ Eddington Finkelstein Coordinates ยังแสดงเห็นว่าแท้จริงแล้วภาวะเอกฐานในรัศมีชวาร์ซชิลด์นั้นไม่ได้เป็นจุดเชิงกายภาพแต่อย่างใด ซึ่งข้อมูลนี้ยังตรงกับสิ่งที่ชอนเลอแมตศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์และดาราศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยคาทอลิกเลเวนตระหนักไว้ในปีค.ศ. 1933 ที่กล่าวว่าภาวะเอกฐานภายในรัศมีชวาร์ซชิลด์นั้นไม่ได้มีลักษณะเชิงกายภาพด้วยเช่นกัน อีกทั้งในปีค.ศ. 1922 อาร์เธอร์ เอดดิงตันยังได้แสดงความเห็นเสริมเอาไว้ในหนังสือของเขาไปอีกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มวลของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่จะสามารถบีบอัดลงมาสู่ภายในเขตรัศมีชวาร์ซชิลด์ได้เพราะทฤษฎีของไอน์สไตน์นั้นช่วยเราสามารถแยกแยะถึงความหนาแน่นของดวงดาวในอวกาศได้เช่นดาวยักษ์แดงเบเทลจุยส์เป็นต้นนั่นก็คือดาวฤกษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 250 ล้านกิโลเมตรก็อาจมีความหนาแน่นไปไม่มากกว่าดวงอาทิตย์ของเราก็เป็นได้อีกทั้งผลจากความโน้มถ่วงก็ยังสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆได้ดังนี้ ประการแรกด้วยแรงโน้มถ่วงที่มากพอก็จะสามารถทำให้แสงไม่อาจหลีกหนีพ้นออกมาได้ซึ่งการแผ่รังสีจากภายในนั้นก็ย้อนตกกลับไปได้เหมือนดังกับการโยนก้อนหินขึ้นสู่ฟ้าบนโลกที่มันมักจะตกคืนสู่พื้นผิวโลกเสมอ ประการที่ 2 การเคลื่อนผ่านไปทางแดงของเส้นสเปกตรัมมันจะยิ่งมีค่ามากขึ้นหากแสงมีการเคลื่อนตัวออกไปจากแหล่งกำเนิด ประการที่ 3 หากมวลสารมีค่ามากพอมันก็จะสามารถก่อให้เกิดความโค้งของกาลอวกาศขึ้นมาอยู่โดยรอบตัวของดาวได้ และในปีค.ศ. 1931 ดร.สุพรหมัญญัน จันทรเสขร นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียก็เคยได้ใช้สมการในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษมาคำนวณหาว่าจะต้องมีมวลเท่าไหร่วัตถุจึงจะเริ่มมีความไม่เสถียรจนเป็นที่รู้จักกันในชื่อค่าขีดจำกัดจันทรเสขรที่ 1.4 โซลาร์แมส โดยค่าดังกล่าวก็คือค่าของมวลมากที่สุดของดาวแคระขาวคือค่าประมาณ 1.4 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่หลังจากที่ดร.สุพรหมัญญันได้นำเสนอค่าขีดจำกัดนั้นไปเขาก็ถูกคัดค้านอย่างรุนแรงจากกลุ่มนักฟิสิกส์ชื่อดังหลายๆท่านในยุคนั้นเช่นอาร์เธอร์ เอดดิงตันและเลฟ ดาวิโดวิช ลันดาวในเรื่องการที่จะต้องมีกลไกอะไรบางอย่างจะสามารถหยุดยั้งการล่มสลายของแกนดาวได้แต่ปัจจุบันเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สันนิษฐานของดร.สุพรหมัญญานั้นถูกต้องบางส่วน นั่นก็คือหากดาวแคระขาวมีมวลสูงกว่าค่าขีดจำกัดจันทรเสขรมันก็จะยุบตัวลงมากลายเป็นดาวนิวตรอนที่มีความสถิตเสถียร แต่ในปีค.ศ. 1939 เจ โรเบิร์ต ออฟเฟนไฮเมอร์ และนักฟิสิกส์ท่านอื่นๆได้เคยทำนายไว้ว่าดาวนิวตรอนที่มีมวลเหนือกว่าค่าขีดจำกัดจันทรเสขรที่ระดับหนึ่งมันจะสามารถยุบตัวเองลงมากลายเป็นหลุมดำได้ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อค่าขีดจำกัด ทอร์แมน ออฟเฟนไฮเมอร์ โวคอฟ หรือเรียกสั้นๆว่า TOF Limit ที่บอกว่าดาวนิวตรอนจะคงสภาพอยู่ได้ที่มวลระหว่าง 1.5 ถึง 3 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่ภายหลังตรวจจับการรวมตัวกันของดาวนิวตรอนที่ชื่อ GW170817 ซึ่งคาดว่าภายหลังจากการรวมตัวกันมันน่าจะกลายสภาพเป็นหลุมดำได้นับตั้งแต่นั้นจึงได้มีการเปลี่ยนค่าขีดจำกัด TOF เพิ่มไปเป็น 2.17 อีกทั้งออฟเฟนไฮเมอร์และเพื่อนร่วมงานของเขายังได้ตีความถึงภาวะเอกฐานณเขตแดนรัศมีชวัตชิลด้วยว่ามันเป็นสถานที่ที่เวลานั้นจะหยุดเดิน อย่างไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเวลาณภาวะเอกฐานนั้นหยุดเดินนั่นก็เป็นเพียงมุมมองของผู้สังเกตการจากภายนอกเท่านั้นไม่ใช่มุมมองของผู้ที่ถูกสังเกตภายในหลุมดำแต่อย่างใดเพื่อให้เห็นภาพก็คือหากเรากำลังมองดูนักบินอวกาศที่กำลังตกลงไปสู่หลุมดำเราจะเห็นได้ว่านักบินอวกาศผู้นั้นดูเหมือนราวกับถูกแช่แข็งให้ค้างอยู่บริเวณนั้นตรงขอบรัศมีชวัตชิลแต่หากสลับกลับมาดูที่มุมมองของนักบินอวกาศเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกแช่แข็งแต่อย่างใดเพราะนาฬิกาของเขาก็ยังคงเดินไปแบบปกติ ยุคทองของการศึกษาหลุมดำ ในปีค.ศ. 1958 เดวิด ฟิงเกนสไตน์ได้ออกมากำหนดว่ารัศมีชวัตชิลก็คือพื้นผิวที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์เขาบอกว่าหากเราก้าวข้ามผ่านขอบฟ้าเหตุการณ์ไปแล้วมันจะเป็นการเคลื่อนตัวเข้าสู่ศูนย์กลางในทิศทางเดียวอย่างสมบูรณ์ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลขัดแย้งต่อผลลัพธ์ของออฟเฟนไฮเมอร์แต่มันไปช่วยขยายความเข้าใจใหม่ที่เผยเห็นถึงมุมมองของผู้ที่ถูกสังเกตไม่เพียงเท่านั้นฟิงเกนสไตน์ยังได้เพิ่มวิธีแก้ปัญหาให้แก่สมการของชวัตชิลในเรื่องการตกลงสู่หลุมดำเอาไว้ด้วย แต่ส่วนขยายที่สมบูรณ์นั้นได้เริ่มต้นขึ้นโดยมาร์ติน เดวิด คลุสคาวที่ไปกระตุ้นให้เกิดมีการตีพิมพ์บทความนี้สู่สาธารณะนับตั้งแต่นั้นมาผลลัพธ์ดังกล่าวจึงเริ่มเข้าสู่ยุคทองของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอย่างแท้จริงที่เกี่ยวกับหัวข้องานวิจัยเรื่องหลุมดำด้วยการยอมรับในเรื่องการมีอยู่ของหลุมดำนี้เองจึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากต่อการค้นพบพัลซาร์แรกในปีค.ศ.
1967 โดยโจเซลินเบล เบอร์เนล ซึ่งแสดงเห็นถึงดาวนิวตรอนที่กำลังหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูง จากการค้นพบทางดาราศาสตร์ใหม่ที่ไปยืนยันถึงการมีตัวตนอยู่จริงของดาวนิวตรอนนี้ ก็ได้ไปเพิ่มความเชื่อมั่นให้แก่นักวิทยาศาสตร์ไปอีกว่า หลุมดำก็อาจมีตัวตนอยู่ได้ในจักรวาลแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นในเรื่องที่เกี่ยวกับพัลซาร์หรือหลุมดำยังถูกมองเป็นเพียงเรื่องมหัศจรรย์ในทางทฤษฎีอยู่เลย แต่พอมีการค้นพบพัลซาร์ขึ้นจริงๆ ก็นับได้ว่ามันได้ไปสั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ มันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคิดไปได้ไกลกว่านั้น อีกว่าถ้าหากมันมีความหนาแน่นมากพอ มันก็จะสามารถยุบตัวเองลงมาได้อีก จนก่อกำเนิดให้กลายเป็นหลุมดำในท้ายที่สุด ในคริสตทศวรรษที่ 1960 ซึ่งเป็นยุคทองของการศึกษาหลุมดำ ช่วงเวลานั้นการแก้โจทย์ปัญหาให้กับหลุมดำได้ถูกค้นพบกันอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก โดยในปีค.ศ. 1963 รอยเคอร์ นักคณิตศาสตร์ชาวนิวซีแลนด์ ก็ค้นพบวิธีแก้ปัญหาให้กับหลุมดำแบบหมุนรอบตัวเอง 2 ปีถัดมา นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน เอสลา ที นิวแมน ก็ค้นพบวิธีแก้ปัญหารูปแบบของแกนสมมาตรสำหรับหลุมดำที่มีทั้งแบบหมุนรอบตัวเอง และมีประจุไฟฟ้า และจากงานของเวอร์โน อิสราเอล แบรนดอน คาร์เตอร์ และเดวิด โรบินสัน ก็ได้พัฒนาทฤษฎีบทไร้ผมขึ้นเป็นครั้งแรก โดยระบุว่าวิธีแก้ปัญหาของหลุมดำที่คงที่นั้น สามารถอธิบายได้โดยสมบูรณ์ผ่านค่าพารามิเตอร์ทั้ง 3 ของเคอร์นิวแมนเมทริกได้แก่ ค่าของมวล โมเมนตัมเชิงมุม และค่าประจุไฟฟ้า ตอนแรกก็เป็นที่สงสัยกันอยู่ว่า คุณสมบัติอันแปลกประหลาดของวิธีแก้ปัญหาหลุมดำนั้นจะไปส่งผลทำให้ภาวะเอกฐานได้ปรากฏอยู่ในหลุมดำจริงๆหรือไม่ ซึ่งในมุมมองนี้ 3 นักฟิสิกส์อย่างวลาดิเมียร์ เบิร์นสกี้ ไอแซค คาลานิคอฟ และยูเกนี ลิฟชิฟ ก็เคยได้พยายามออกมาพิสูจน์ว่าไม่มีภาวะเอกฐานอื่นใดที่ปรากฏอยู่ในสมการทั่วไป อย่างไรก็ตามในช่วงปลายคริสตทศวรรษที่ 1960 โรเจอร์ เพนโรส และสตีเฟน ฮอว์กิง ก็ได้ใช้ Global Technique เพื่อพิสูจน์ว่าภาวะเอกฐานสามารถปรากฏขึ้นได้ในสมการทั่วไป และในช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ 1960 ผลจากการพัฒนาสมการเพื่อมาอธิบายหลุมดำโดย J.M. บาร์ดีน เจคอบ บิเคนสไตน์ คาร์เตอร์ และฮอว์กิง ก็นำไปสู่การกำหนดอุณหพลศาสตร์ของหลุมดำได้ในที่สุด โดยกฎเหล่านี้อธิบายถึงพฤติกรรมของหลุมดำในลักษณะที่ใกล้เคียงกับกฎอุณหพลศาสตร์ที่เกี่ยวกับมวล พลังงาน พื้นที่เอนโทรปี และแรงโน้มถ่วงของพื้นผิวต่ออุณหภูมิ ซึ่งสมการก็เสร็จสมบูรณ์ในปีค.ศ. 1974 โดยฮอว์กิงได้แสดงให้เห็นว่าทฤษฎีสนามควอนตัมก็สามารถทำนายได้ว่าหลุมดำเองก็ควรมีการแผ่รังสีออกมาได้เช่นเดียวกับการแผ่รังสีของวัตถุดำจนเป็นที่รู้จักกันในชื่อการแผ่รังสีฮอว์กิง ที่มาของคำว่าหลุมดำ จอห์นมิเชลได้เคยนำเสนอคำว่าดาวมืดเอาไว้ในช่วงปลายยุคคริสตวรรษที่ 18 จนกระทั่งเมื่อเข้าสู่ในช่วงต้นคริสตวรรษที่ 20 นักฟิสิกส์จึงเปลี่ยนมาใช้เป็นคำว่าวัตถุที่ยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงแทน แต่ถึงอย่างนั้นคำว่า Black Hole หรือหลุมดำนั้นไม่ได้ถูกกล่าวขานขึ้นเป็นครั้งแรก ในช่วงต้นคริสตทศวรรษที่ 1960 โดยนักเขียนข่าววิทยาศาสตร์นามว่ามาเซีย บาทูชิก ซึ่งขณะนั้นเธอได้เขียนข่าวให้แก่นักฟิสิกส์โรเบิร์ต เอสติก และเปรียบเทียบความเหมือนกันในปรากฏการณ์ของการถูกจองจำไปชั่วนิรันดร์ในอวกาศกับหลุมดำแห่งเมืองกัลกัตตาของอินเดีย ซึ่งเป็นคุกมืดขึ้นชื่ออันโด่งดังในช่วงกลางคริสตวรรษที่ 18 โดยกว่า84%ของนักโทษที่ถูกจองจำในคุกแห่งนี้ จะเสียชีวิตอยู่ภายในนั้น แต่คำว่า Black Hole ที่ได้ถูกพูดถึงอย่างจริงจังขึ้นนั้น เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีค.ศ. 1964 ที่คำว่าหลุมดำได้ถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร Life และ Science News ในบทความที่มีชื่อว่า Black Hole in Space โดยนักเขียนข่าววิทยาศาสตร์นามว่า แอน อีวิง ซึ่งบทความนี้เป็นรายงานการประชุมของสมาคมอเมริกันเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์หรือ AAAS ที่จัดขึ้นในคลิฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา และในเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1967 ก็มีรายงานจากนักศึกษาผู้หนึ่ง ได้แนะนำให้ใช้วลีคำว่าหลุมดำขึ้นภายในคาบชั้นการบรรยายของจอห์นวิลเลอร์ ต่อมาวิลเลอร์จึงได้นำคำว่าหลุมดำมาใช้สอนด้วย เพราะรู้สึกว่าการนำคำศัพท์นี้มาใช้ในทางวิชาการ จะช่วยให้เกิดความกระชับในเนื้อหามากขึ้น และเป็นที่เข้าใจแก่คนหมู่มากได้เข้าถึงง่าย นี่จึงกลายมาเป็นที่มาของคำว่า Black Hole ในทางฟิสิกส์ ซึ่งบางคนก็ได้ให้เครดิตแก่วิลเลอร์ด้วยว่า เขาคือผู้บัญญัติศัพท์คำดังกล่าว คุณสมบัติและโครงสร้างภายในของหลุมดำ จากการคาดการณ์ในทฤษฎีบทไร้ผม สันนิษฐานว่าเมื่อหลุมดำเริ่มคงที่ภายหลังจากการก่อกำเนิด หลุมดำจะมีคุณสมบัติทางกายภาพเพียง 3 สิ่งเท่านั้น ได้แก่ มวล ประจุ และโมเมนตัมเชิงมุมที่ไม่ต่างไปจากกันเลย หากการคาดคะเนนี้เป็นจริง นั่นก็หมายความว่าหลุมดำใดๆในอวกาศมันก็จะมีรูปร่างที่เหมือนกัน มีคุณสมบัติหรือพารามิเตอร์ที่เหมือนกัน นี่จึงทำให้ยากแก่การจำแนกหลุมดำเป็นอย่างมาก จนถึงปัจจุบันระดับการคาดคะเนนี้ ก็ยังคงเป็นจริงสำหรับหลุมดำภายใต้กฎฟิสิกส์สมัยใหม่ อย่างไม่มีทางคลี่คลาย คุณสมบัติเหล่านี้มีความพิเศษ เพราะสามารถมองเห็นได้จากด้านนอกของหลุมดำ ตัวอย่างเช่นหลุมดำที่มีประจุก็จะผลักกันกับวัตถุที่มีประจุเหมือนกัน ในทำนองเดียวกันมวลรวมภายในทรงกลมของหลุมดำ ก็สามารถประเมินได้โดยการใช้กฎแรงโน้มถ่วงตามกฎของเกาส์และรูปแบบนิยมมวล ADM ในขณะที่โมเมนตัมเชิงมุมของหลุมดำก็สามารถตรวจวัดได้ด้วยเช่นกันโดยการใช้ปรากฏการณ์ flame decking ในสนามแม่เหล็กแรงโน้มถ่วงที่ส่งผลต่อมวลและพลังงาน ปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Gravito-electromagnetism จนถึงเวลานี้ภายในหลุมดำเราก็ยังไม่อาจรู้ได้เลยว่ามีอะไรอยู่ภายในนั้น เพราะเมื่อวัตถุใดๆก็ตามตกลงไปสู่หลุมดำ ทุกๆข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับรูปร่างของวัตถุหรือประจุใดๆก็จะเริ่มกระจายตัวไปอย่างสม่ำเสมอทั่วขอบฟ้าของหลุมดำก่อนที่มันจะเลือนลับหายไปจากสายตาของผู้สังเกตการณ์ด้านนอก พฤติกรรมของขอบฟ้าหลุมดำในสถานการณ์เช่นนี้เป็นระบบกระจายตัวที่ใกล้เคียงกับแผ่นฟิล์มที่ยืดซึ่งนำไฟฟ้าโดยแรงเสียดทานและความต้านทานไฟฟ้า สิ่งนี้จะแตกต่างไปจากทฤษฎีภาคสนามอื่นๆเช่นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไม่มีแรงเสียดทานหรือความต้านทานในระดับจุลภาค และหลุมดำจะคงที่ได้ด้วยพารามิเตอร์เพียง3ตัวเท่านั้นจึงไม่มีวิธีอื่นใดเลยที่จะหลีกเลี่ยงต่อการสูญเสียข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขเริ่มต้นได้ โดยข้อมูลที่สูญหายไปนั้นจะรวมไปถึง ปริมาณที่ไม่สามารถวัดได้ในพื้นที่บริเวณขอบฟ้าหลุมดำรวมทั้งค่าประมาณกฎการอนุรักษ์จำนวนควอนตัม เช่นจำนวนอนุภาคบาริออน และจำนวนเลปตอนทั้งหมดเป็นต้น พฤติกรรมลึกลับเช่นนี้ถูกเรียกว่าความขัดแย้งของการสูญเสียข้อมูลในหลุมดำ Black Hole Information Paradox หรือจะกล่าวในแบบเข้าใจกันง่ายๆก็คือ เมื่อผ่านพ้นเข้าไปในขอบฟ้าของหลุมดำแล้วก็กฎฟิสิกส์ใดๆก็ตามที่เรารู้จักกันในจักรวาลของเรา ก็ยากที่จะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นได้ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ และคุณผู้ชมท่านใด มีข้อมูลเสริมนอกเหนือไปจากนี้ยังไงแล้วก็ สามารถแนะนำหรือเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เลย ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างของวิดีโอนี้ และถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อีกทั้งเพื่อไม่เป็นการพลาดวิดีโอใหม่ในช่อง SCIWAYS คุณผู้ชมก็สามารถกดกระดิ่ง กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยเพราะถ้าผมได้ลงวิดีโอใหม่เมื่อไหร่ การแจ้งเตือนจะเด้งขึ้นมาหน้าแรกของ YouTube ทันที ซึ่งมันจะสะดวกมากๆต่อการรับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วมากขึ้น ไว้มาเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ โชคดีครับ